เอ้ยบาทถามเฮาว่าสิไปใส่ญากูนั่งลงเราจะลงเขานั่งลงเราจะลงเขาเฮาสิหาเอาเก่งเฮาดอกยอมเสียวยอมเสียวยอมเสียวหมอจานเดียวคุณพี่ว่าโยมแล้วเราลาเมื่อความทองค่อยหาตามสัญญาคือมืออื่นตามสัญญาคือมืออื่นพ่อเตตื่นมือเศร้าจานลอยกะเล่าเดียมเปลี่ยนเสื้อว่ายอดเยี่ยมจักสิเก่งพ่อปานใดเด้อที่น่าอยู่ทิมทางตามที่ว่าแทงไหลพอดีตาเวียนได้พอเพียงเกือบสิเทียนยังคู่ยางเป็นเสียงเป็นเสียงเป็นเสียง มาแล้วละแม่นอีหลีพอมาหอดจังสีจานกะนังลงปับมีอากานังคือกันหาพองยกไหวบนไป เสเทกูคือเป้าฟังหน้ากูฟัง เบิ่งแล้วก็เลยบอก ว่าไปละคือคอยซาบ่ได้ยันบ่ทัน ตาสีไป มา ที่กา มาที่กา คนตายคนตายรับนิมนต์มา อีพ่อ ที่การเมื่อสอว่าเขาตายโรคหยังนอตายไข่พอหรือ มาแล้วละแม่นเครื่องปี ตามทางไปเลย บอก ตั้งแต่จานไป มาเลย อ้าวหยิบดอกที่